สวัสดีครับ คลิปที่ท่านเห็นอยู่นี้ครับเป็นคลิปของร้านดาวเรืองดอกไม้ล่ำซำนะครับ เกษตรล่ำซำ เมล็ดพันธุ์ดาวเรืองและต้นกล้าดาวเรืองนะครับ เมล็ดพันธุ์สายพันธุ์ดีนะครับพร้อมคำแนะนำดีๆตลอดเส้นทางนะครับ วันนี้ผมได้มา เยี่ยมเยียนสวนดาวเรืองอีกสวนหนึ่งนะครับ ของอำเภอปากช่อง เมื่อก่อนตรงบริเวณที่ผมปลูกคือบริเวณฝั่งทางนู้นนะครับ ท่านเห็นอยู่ตรงนู้นนะครับแต่ว่าตรงนี้ ตอนนี้อายุต้นอยู่ที่ห้าสิบห้าวันแล้วครับเนี่ย อีกไม่เกิน สองสามวันเนี่ยครับก็จะได้ตัด อาจจะเรียกว่าเป็นการเล็มมีดแรกนะครับ จากสถานการณ์ที่ผ่านมานะครับดาวเรืองก็ราคาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับแต่ว่า ส่วนนี้ถือว่า จะโชคดีจะโดนแจ็คพอตหรือเปล่างั้น เพราะราคาจาก สองสามวันที่ผ่านมานี่ราคากระเตื้องขึ้นมาค่อนข้างมากนะครับ กระเตื้องเหมือนราคาน้ำมันกับราคาทองคำเลยครับสงสัยว่าดาวเรืองเรานี่จะ อินเทรนนะครับ แพงทั้งแผ่นดิน ก็ขอเป็นดาวเรืองเราแพงบ้างเหมือนกัน จากการที่ผมมาสำรวจ แปลงดาวเรืองตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะครับ ความสูงตอนนี้อยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเซนติเมตรได้แล้วครับ ถือว่าต้นค่อนข้างอวบแล้วก็ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์ ใบท่านสังเกตดูว่าใบนี่ก็ค่อนข้างดีนะครับ โรคที่แปลงนี้ค่อนข้างน้อยครับเพราะว่าเนื่องจากบริเวณด้านรอบๆเขาไม่ได้ปลูกอะไรครับช่วงนี้ช่วงที่ผ่านมาเขาไม่ได้ปลูกอะไรกันเลย ก็กลายเป็นโชคดีของเราครับ ด้าน สภาวะด้านรอบๆข้างเนี่ยคือเป็นที่โล่งซะเป็นส่วนใหญ่ครับ ครับโล่งหมดเลยเราก็เลยโชคดีไป ว่าเราไม่ค่อยได้เจอกับ ที่ถ้าแปลงไหนนะครับที่ปลูกแล้วก็เจอทั้งพริกทั้งมะเขือทั้งอะไรนี่ก็จะเป็นอุปสรรค ของเราที่แปลงนี้ถือว่าโชคดี วันนี้ผมจะมาชวนท่านคุยเรื่องเกี่ยวกับ เนี่ยครับกำลังจะตัดมีดแรกเนี่ย เราควรจะทำการอย่างไรพัฒนา อย่างไรครับใส่ปุ๋ยอะไรมันถึงจะได้ ตัดได้ยาวๆครับ มีหลายท่านครับพอมาถึงขั้นตอนนี้เกิดความกล้ากลัวครับกล้ากลัวเรื่องใดครับ เรื่องฉีดยานี่แหละ มีคำถามถามผมมาเยอะว่าเฮียนี่ผมมาถึงขั้นนี้แล้วเนี่ยผมฉีดยาอะไรได้บ้าง ผมว่าฮอร์โมนทุกชนิดครับสำหรับการบำรุงดอกเรืองดอกดาวเรืองเนี่ยฉีดได้ทุกอย่างเลยนะครับผม ส่วนนี้ด้านหลังผมนี่จะเป็นสีทองส้มนะครับเขาปลูกเป็นสองสีนะครับท่านจะมองดูดีๆครับเขาปลูกเป็นสองสี ฝั่งทางนู้นที่มองเห็นไกลๆก็จะเป็นสีทองส้มนะครับ ส่วนที่ท่านเห็นอยู่ใกล้ๆผมตอนนี้ก็เป็นสีเหลืองไข่ ดอกก็ค่อนข้างจะดีค่อนข้างจะกลมนะอีกสองสามวันนี้ตัดได้แล้วก็พร้อมจะเข้าสู่ตลาดแล้วครับ กลมแน่นสวยมากเลยครับ เป็นสีที่ ถูกใจตลาดเลยครับถ้าเขาเอามาเป็นสีลักษณะอย่างนี้ครับแต่ตอนนี้เขายังบานไม่เต็มที่ก็เลยมองมีความรู้สึกว่ามัน สีมันออกเขียวๆหน่อยหรือเปล่าแต่ถ้าอีกสองวันนี้ผมว่าสีมันจะจัดจ้านกว่านี้ครับมันจะสวยกว่านี้เยอะเลยครับผม มาคุยกันเรื่องยาต่อครับว่าเอ๊ะเฮียตอนนี้ผมปลูกแบบนี้แล้วเนี่ย ผมฉีดยาอะไรได้บ้าง ส่วนมากนะครับ ถ้ามาถึงขั้นนี้แล้วเนี่ยผมจะอันดับแรกเลยนี่ผมจะ ฉีดยากันเชื้อราไว้ดักไว้สักหนึ่งครั้งเลยนะครับ บริเวณนู้นพี่เขาไถที่อยู่ครับอาจจะเสียงอาจจะรบกวนนิดหน่อยแต่ไม่เป็นไรครับ ผมน่าจะเสียงดังพอที่จะพอได้ยินอยู่ เป็นการไถที่เตรียมแปลงผืนต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูว่าเขากำลังไถที่กันอยู่บริเวณนู้นนะครับ พี่กำลังไถที่อยู่ เอาละครับ ฮอร์โมนที่ผมใช้ส่วนมากนะครับตัวตัวที่ผมไม่ไม่ทิ้งเลยก็คือหนึ่งก็คือเพียวสองเนี่ยครับ แคลเซียมโบรอนนะครับ เมอร์แพนตัวนี้ก็ยังต้องใช้อยู่นะครับเพื่อเป็นการเอ่อดูว่าโรคภัยไข้เจ็บต่างๆที่เขาวนมาหาเราหรือเปล่า นะครับ แคลเซียมโบรอนเมอร์แพนเพียวสองนะครับ ช่วงช่วงเปลี่ยนถ่ายฤดูลักษณะนี้ครับเดี๋ยวอากาศร้อนเดี๋ยวอากาศเย็นเดี๋ยวอากาศหนาวเนี่ยผมแนะนำให้ท่านใช้เฟตามีนแล้วก็อิลิมินนะครับ ซิงฟาส ที่ผมไล่ไล่ยามาเนี่ยเอ๊ะบางคนบอกอีมันหกเจ็ดชนิดแล้วนะ เยอะไปไหมก็คือเรารวมจากชุดที่หนึ่งครับชุดบำรุงต้นมาอยู่กับชุดที่สองด้วยนะครับคือชุดบำรุงดอก แล้วไบโอโฟนอีกตัวหนึ่งครับเนี่ยครับที่ผมขึ้นอยู่หน้าจอตอนนี้ครับคือยาที่ท่านใช้ไปได้เลย ยาทุกตัวเนี่ยครับจะไม่มีผลกับดอกเลยมีผลอย่างเดียวคือทำให้ดอกดีขึ้นไม่มีผลเสียกับดอกเลยบางคนกลัวว่าจะฉีดแล้วดอกมันจะเน่า ยาค้างดอกมันจะเป็นยังไงมั่งเฮียผมบอกเลยว่าไม่มีไม่มีผลอะไรทั้งสิ้นครับ คือหนึ่ง อย่าฉีดยาปริมาณที่มันแบบว่าฉ่ำเกินไปครับ อย่าฉีดยาที่มันฉ่ำมากเกินไปสอง อย่าฉีดแบบว่ากด ผมบอกว่าทิ้งระยะห่าง อย่างน้อย สามสิบเซนติเมตรนี่ก็คือต้องต้องทิ้งแบบเดิมครับ ฉีดให้เป็นละอองฝอยครับ แล้วพยายามดูที่เครื่องฉีดพ่นของท่านนะครับ อย่าให้หัวมันตันครับ อย่าให้หัวเขาตันเด็ดขาด นี่ดอกกลมแน่นสวยมากเลยครับ ดอกกลมแน่นสวยมาก คืออย่าให้หัวเขาตันครับ ถ้าหัวเขาตันเนี่ยมัน มันจะทำให้ยานี่มันออกเป็นไม่ออกเป็นฝอย มันจะออกเป็นกระจุกกระจุก โอเคเลยครับเนี่ยถือว่าได้ดีเลยนะครับ สีทองส้มตัวนี้สีสวยมากครับตอนนี้ไม่ต้องเพิ่มสีใดๆทั้งสิ้นเลยครับ เป็นสีที่เขานิยมที่ตลาดเลยครับในเวลานี้ แปลงดาวเรืองนะครับ ที่สำคัญคือวัชพืชเนี่ยอย่าให้มีเยอะนะครับ อันนี้เดี๋ยวเขาพี่เขาจะตัดดาวพรุ่งนี้แล้วก็อีกวันหนึ่งพี่เขาสัญญากับผมว่าจะ มาเคลียร์ เรื่องยาเรื่องอะไรให้ให้ให้ดูให้ดูดีครับ เขาก็ไม่ชอบที่ผมบ่นด้วย <laughs> ก็บ่นเพื่อให้ทุกคนได้ดีครับ ก็อยากให้ได้ตัดยาวๆครับ ตัดได้ขายได้ได้เงินเยอะๆ เวลาตัดเข้าสวนแล้วมันมีความรู้สึกว่าเออตัดทีนึงได้เป็นหมื่นๆดอกเนี่ยครับ ส่วนนี้น่าจะปลูกอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน ต้นนะครับ ส่วนนี้ปลูกอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน ต้น และอีกอย่างหนึ่งคือพอตัดดาวเรืองเสร็จปุ๊บนะครับ ลักษณะอากาศตอนนี้คือความชื้นมันค่อนข้างสูง หมอกตอนเช้าก็ยังมีอยู่นะครับผม <coughs> โรคที่ค่อนข้างที่จะหาหาท่านได้ง่ายๆเลยครับ ตอนนี้ก็คือโรคเชื้อรานี่เองครับ โรคเชื้อราจากหมอกนี่ก็เป็นโรคเชื้อราที่ค่อนข้างอันตรายนะครับ จากฝนแรกที่ผมอธิบายให้ฟังงวดที่แล้วนะครับ แล้วก็มาเป็น เอ่อเกี่ยวกับหมอกเนี่ย พอท่านตัดดาวเรืองไปเสร็จปุ๊บเนี่ย ผมแนะนำเลยว่า ฉีดยาสกอร์ครับ ยาตัวที่ผมขึ้นหน้าจอณเวลานี้ครับหนึ่งรอบนะครับ ผสมน้ำ ผสม ยี่สิบซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรนะครับ ฉีดพ่นเป็นละอองฝอย ฉีดพยายามเวลาฉีดก็คือฉีดจาก ด้านล่างนะครับ ขึ้นไปหาด้านบนนะครับ ฉีดจากด้านล่างขึ้นไปหาด้านบน ตวัดมือลักษณะอย่างนี้ครับที่ผมอธิบายฟังหลายๆครั้งเลยครับ พอท่านฉีดลักษณะอย่างนี้ครับมันจะดู มันจะทำให้ เอ่อไม่ไม่ได้ไม่ได้โดนหัวดอกมาก แต่ถามว่ามันโดนหัวดอกได้ไหมมันโดนได้อยู่แล้ว แต่ว่าเราเน้นให้เขา โดนล่างใบ ยาสกอร์นี่จะได้ผลมากเวลาเมื่อเวลาท่านโดนล่างใบเขานะครับผม ตอนที่เราจะดูแลรักษาเขาขั้นต่อไปเนี่ย ก็คือผมอยากให้ท่านทำก็คือบริเวณเนี่ยครับ พยายาม ทำให้ด้านล่างนี่ครับเขามีความ โปร่งๆครับ โปร่งอย่าให้เขาทึบมาก พวกใบที่มันไม่มีประโยชน์ด้านล่างนี่ครับเนี่ยครับใบที่มันหาประโยชน์ไม่เจอ เก็บได้เก็บครับ เคลียร์ได้เคลียร์ไปเลยครับถอนลก หรือตัดทำอย่างไรก็ได้ให้ให้ข้างล่างเขาโล่งๆหน่อย เพื่อเวลาเรากบโคนมันจะได้ชัดเจนยิ่งขึ้น อีกอย่างฤดูกาลฤดูกาลนี้ครับ เป็นที่แปลกอย่างหนึ่งก็คือ ดอกใหญ่เขาชอบเป็นดอกซ่อน ดอกใหญ่เขาเป็นดอกซ่อนนะครับ ดอกใหญ่เขาเป็นดอกซ่อน เพราะฉะนั้น ท่านต้องดูให้ดี ดอกใหญ่เขาจะเป็นดอกซ่อน เพราะฉะนั้นเวลาที่เขาเป็นดอกซ่อนเนี่ย เวลาจะตัดท่านต้องให้ลูกน้องนะครับดูให้ดีครับว่าเออ ตอนนี้มันเป็นดอกซ่อนเนี่ยเราจะทำยังไงนะครับ วันนี้ผมต้องขออภัยทุกท่านด้วยครับวันนี้ผมซื้อไม้สำหรับ เอ่อไม้เชลฟี่ครับผมก็เลยลองเอามาหัดใช้ดูบางทีมันก็มีความรู้สึกงองแงงนิดหน่อยเนี่ยครับ ดอกซ่อนที่ผมอธิบายให้ฟังก็คือมันจะหลบ มันจะหลบอยู่ เนี่ยครับมันจะหลบอยู่อย่างเงี้ยครับดอกใหญ่เขาจะหลบอยู่บางทีต้องแหวกเข้าไปให้ลึกนิดนึงนะครับ บางทีมันผ่านตาเราไอตอนที่เรามาถ่ายทำนี่คือมันเป็นช่วงตอนเย็นแล้วนะครับ แต่ถ้าเป็นกลางวันหรือว่าเป็นช่วงที่แดดจัดเนี่ยบางทีเรามองดอกไปนี่มันตามันลายครับ จากประสบการณ์ของท่านนะถ้าใครเคยไปยืนกลางสวนดาวเรืองแล้วตามันลายเนี่ย บางทีดอกพวกนี้ครับเราไม่ท่านไม่ได้ล้วงดูเลย ยิ่งเป็นการจ้างคนงานตัดนะครับบางทีเขาจะตัดผ่านๆเลยครับเขาจะตัดผ่านๆเลยต้องดูแลลูกน้องให้ดีๆครับเวลาตัดเนี่ยครับดอกซ่อนนี่มันดอกใหญ่มากเนี่ยครับดอกซ่อน ดอกซ่อนจะเป็นดอกที่ใหญ่มากเลยฉะนั้นผมอยากให้ท่าน ดูแลให้ดีครับเรื่องดอกดอกซ่อนเยอะค่อนข้างเยอะมากเป็นฤดูกาลนี้ครับ นี่ครับบางทีดอกเห็นไหมครับดอกอยู่ข้างล่างสุดเลยครับยังมีอีกดอกหนึ่งอยู่ด้วย ดอกอยู่ข้างล่างสุดแล้วดอกซ่อนกลายเป็นดอกใหญ่ซะด้วยครับ ดอกซ่อนกลายเป็นดอกใหญ่ครับฤดูกาลแบบนี้ ผมก็เดี๋ยวผมจะไปค้นหาคำตอบอีกทีครับว่าทำไมดอกเขาถึงเป็นดอกซ่อน บางทีนี่ การปลูกแต่ละปีเมล็ดพันธุ์แต่ละครั้งที่ออกมาใหม่ๆเนี่ยบางทีมัน ต้องมีการเรียนรู้อยู่ตลอดเวลาการเรียนรู้ไม่มีวันสิ้นสุดที่ผมอธิบายให้ฟังครับต่อให้เก่งขนาดไหนต่อให้เชี่ยวชาญขนาดไหนครับแต่ถึงยุคถึงสมัยถึงปีแล้วเนี่ยตัวยามันเปลี่ยนไปครับโรคภัยไข้เจ็บต่างๆมันเปลี่ยนไป เหมือนกับโลกเราทุกวันนี้ครับเดี๋ยวมีโรคนั้นเดี๋ยวโรคนี้มาใหม่ๆ ทำให้ แม้แต่นักวิทยาศาสตร์ที่เก่งระดับปรมาจารย์ก็ยังต้องมานั่งค้นคว้าหาความรู้ใหม่ๆใส่ตัวเองโดยเสมอ เรื่องอีกเรื่องหนึ่งครับคือเรื่องยาฆ่าหญ้าครับ หลายคนก็ถามผมมาว่า ในลักษณะนี้ฉีดยาฆ่าหญ้าน้อยแต่ถ้าต้นมันโตขนาดนี้ครับก็ฉีดสามารถฉีดยาฆ่าหญ้าได้ แต่สำหรับสวนผมเลยนะครับผมเน้นเลยว่าผมไม่ฉีดยาฆ่าหญ้า ที่ผมไม่ฉีดยาฆ่าหญ้าก็คือว่า คือก็อาจจะเป็นความโชคดีคือเรามีเครื่องพรวนดินครับ เราจะเดินเราจะวิ่งวิ่งในเส้นนี้เลยครับเครื่องพรวนดินผมจะเป็นเครื่องขนาดเล็กด้วยนะครับเพราะฉะนั้น ซอกเล็กๆนี้เขาเข้าได้เวลาเวลาเครื่องผมเดินเนี่ยหญ้าเขาจะหลุดขึ้นมาด้วยมันก็จะตายไปในตัวด้วยนะครับ แต่ถ้าอยู่ในอยู่ข้างในนี้ทำไมมันไม่มีหญ้าเงี้ยอันนี้ก็คือใช้แรงงานอย่างเดียวครับใช้แรงงานคนนี่แหละแต่ว่าเพียงแต่ว่าเราขยันที่จะถอนเขาไปเรื่อยๆ <coughs> เราไม่รอให้ ให้มันแบบว่าโอ้โหเยอะมากแล้วเราค่อยมาทำนี้ มันจะทำให้เราดูเหนื่อยหน่ายครับเบื่อ ผมใช้ลูกน้องเดินแล้วก็พอเขาว่างเนี่ยก็คือ ให้เขาฉีดให้เขาให้เขาลกหญ้าไปเลยครับ เวลาต้นเขาเป็นต้นอ่อนเนี่ยเรามันลกง่ายครับ เราถอนถอนถอนมันก็ขึ้นแล้วอย่าให้อย่าให้เขาเป็นลำใหญ่มากเขาเป็นลำใหญ่มากเขาจะถอนยาก นะครับผมจะมาพูดถึงเรื่อง ราคาดาวเรืองณขณะนี้สถานการณ์เป็นยังไงเฮียควรจะไปต่อหรือพอแค่นี้ นี่คือ ผมเห็นอยู่ในเฟซครับเยอะมากครับเฮียไปต่อหรือพอแค่นี้ดีผมบอกว่าในเมื่อมันเป็นอาชีพครับ คุณยึดเขาเป็นอาชีพไหมล่ะถ้าคุณยึดเขาเป็นอาชีพคุณก็ต้องไปต่ออาชีพเกษตรกรอย่างเราเนี่ยมันมัน มันไม่มีอะไรแน่นอนครับว่าราคามันจะถูกราคามันจะแพงตอนไหน หลายๆท่านถามผมเฮียเมื่อไหร่มันจะแพงเมื่อไหร่มันจะถูกเดือนไหนเราควรปลูกดีผมบอกกันเลยว่า ขนาดผมปลูกดาวเรืองมาเกือบเกือบจะยี่สิบปีนี้ผมยังไม่รู้เลยครับว่าเดือนไหนมันจะแพงเดือนไหนมันจะถูก เพียงแต่เราอาจจะคาดเดาได้ครับคาดเดาเนี่ยอาจจะได้ คาดเดาว่าเออมันจะแพงนะช่วงนี้มันจะถูกนะช่วงนี้ผมอาจจะคาดเดาได้แต่ถามว่ามันแม่นไหมผมว่ามันไม่แม่นนะ เพียง อีกอย่างคือผมปลูกอยู่ตลอดอยู่แล้วด้วยครับผมปลูกทุกๆเดือนอยู่แล้วมันก็เลยไม่ได้พะวงเรื่องว่าเมื่อไหร่มันจะถูกเมื่อไหร่มันจะแพง แต่ถ้าสวนไหนที่ผมปลูกแล้วมันโดนครับก็ถือว่าทั้งผมแล้วก็เจ้าของสวนก็จะเป็นการโชคดีร่วมกันไปเท่านั้นเองครับ เพราะฉะนั้นการปลูกดาวเรืองนี่ผมจึงไม่ได้คิดว่า จะถูกจะแพงตอนไหนหรืออะไรยังไงนะครับ ส่วนมากก็แล้วแต่ดวงครับถ้ามันจะแพงมันก็จะได้เองนะครับ ทำไมสถานการณ์ตอนนี้ดาวมันเริ่มจะแพง มีคนถามผมว่าเฮ้ยทำไมดาวมันจะแพงได้ไงเมื่อดาวมันถูกมาตั้งนานก็นี่แหละครับ เพราะว่ามันถูกมานานมากโอกาสที่มันจะแพงขึ้นมามันก็มี เกิดจากอะไรครับ ก็เกิดจากหนึ่งก็คือพอมันถูกมานานครับ คนที่ปลูกอยู่เนี่ยก็อาจจะมีการท้อได้ พอเขาท้อเนี่ยหนึ่งก็คือการฉีดยาการบำรุงรักษามันก็จะน้อยลง ต้นดาวเรืองที่ปลูกอยู่แล้วเนี่ยก็เหมือนกับตายเร็วกว่าปกติครับ หมดอายุเร็วเร็วขึ้น บางทีก็ เคยตัดได้สิบมีด เพราะราคามันถูกมากเอ้ยไม่เอาละ ไม่ฉีดดีกว่าเว้ยไม่ฉีดยาไม่บำรุงดีกว่าเว้ย จากสิบมีดก็เหลือแค่เจ็ดมีดแปดมีดเงี้ยครับ ก็ทำให้อายุดาวที่มันเคยอยู่ในตลาดเยอะๆเนี่ยมัน drop ลงมา มัน drop ลงมาครับ แล้วคนที่จะปลูกใหม่ช่วงที่มันถูกเฮ้ยอย่าปลูกดีกว่าเนี่ยมันถูกอยู่อย่าไปปลูกเลย ก็มีผลทำให้ช่วงนี้ดาวเริ่มจะเข้าตลาดน้อย อ่านี่คือประการที่หนึ่งกับประการที่สองก็คือหนึ่ง การบำรุงรักษาไม่ถึงสองก็คือคนปลูกน้อยจากช่วงที่ผ่านมา สามครับ ข้อหนึ่งก็คือ บำรุงรักษาน้อยสองก็คือคนเริ่มจะปลูกน้อยสาม ฝนที่ผ่านมาเมื่อประมาณสัก สิบถึงยี่สิบวันที่ผ่านมาครับ สิบถึงยี่สิบวันที่ผ่านมามีมรสุมลูกหนึ่งมาครับฝนตกติดติดกันประมาณ เกือบจะสิบวันเลยครับ มีผลมากครับเพราะว่าพอฝนตกลงมาเนี่ยต้นไม้แต่ละต้นที่คุณไม่ดูแลรักษาให้ดีเกิดความอ่อนแอแม้แต่ต้นที่ยังไม่ ยังไม่ได้ตัดก็แล้วแต่ครับบางคนเนี่ยเป็นเชื้อราตั้งแต่ยังไม่ติดดอกเลยฝนแรกของแต่ละปีฝนแรกของแต่ละเดือนเนี่ยผมบอกเลยว่าเป็นฝนที่อันตรายมากๆเป็นฝนที่อันตรายมากๆ เพราะว่าอย่าลืมว่าทุกวันนี้มลพิษมันค่อนข้างเยอะ อันนี้คือความคิดของผมเองนะครับ ผมไม่ใช่นักวิชาการนะ นี่คือความคิดของผมเองว่า พอฝนแรกที่มันตกลงมาเนี่ย มีแต่มลภาวะครับ จาก จากท้องฟ้าเนี่ย ลงมาใส่ต้นดาวเรืองเราเนี่ยผมว่ามันมันไม่ดีแน่นอน ผมเคยมานั่งคิดว่า เอ๊ะทำไมเวลาคนเราเนี่ย ช่วงโดนฝนแรก เหมือนกับว่าฝนไม่ได้ตกมาเลย อยู่ดีๆเราโดนละอองฝนทำไมเราไม่สบาย ลักษณะเดียวกันกับที่ดาวเรืองมันประสบอยู่ครับ ก็คือ จากที่เขาก็ไม่ได้เป็นอะไรครับ แต่ว่าพอโดนละอองฝนหรือโดนฝนเนี่ยทำไมต้นเขามันมีอาการมันลายมั่งมันอะไรมั่ง ก็คงจะเหมือนมนุษย์เรานี่แหละ แต่ถ้าฝนมันตกทุกวันนะครับ เราออกไปยืนกลางฝนเลย ก็ไม่เห็นเขาเราไม่เห็นเราเป็นอะไร แต่ถ้าโดนละอองฝนแบบ เป็นฝนแรกนะครับ โดนละอองหน่อยๆหรือว่าเรา ออกไปข้างนอกบ้านไม่ได้ตั้งใจวันนี้โอ้ไปโดนละอองฝนมา เอ๊ะกลับบ้าน ขั้นเนื้อขั้นตัวเหมือนจะไม่สบาย นี่มันก็เลยกลายเป็นว่า ผมมีความเชื่อว่าไอ้ฝนแรกนี่มัน มันคงเป็นฝนที่มีมลภาวะมาก มันจะไม่เหมือนสมัยก่อนนะครับ สมัยก่อนในฝนตกลงมานี่เราสามารถดื่มกินได้ครับ แต่สมัยนี้โอ้โห อย่าไปพูดถึงเรื่องฝนแรกนะครับ ฝนตกลงไปตั้งนานนี่เรายังไม่กล้าจะจะจะหยิบมันขึ้นมาทานเลยครับ เดี๋ยวนี้คงเป็นไปไม่ได้ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่ผมมีความรู้สึกว่า ก็นี่ครับคือเหตุผลที่ว่าเออพอ พอเขาโดนฝนช่วงที่ผ่านมาก็ไกลก็เลยทำให้มัน เสียง่ายครับ ต้นมันเสียเยอะ ตอนนี้ดาวเรืองอยู่ในตลาดเนี่ยเสียเยอะ ดาวเรืองตัวนี้ที่ตลาดเนี่ย ขาดดาวเรืองอยู่ คือดอกจัมโบ้ นี่ก็คือคำถามที่ผมเจอค่อนข้างมากเฮีย ปลูก ไม่โบ้เลย ดาวทำไมดอกมันไม่ได้จัมโบ้เลย ผมบอกกันเลยว่านี่คือฤดูกาลเขาเรียกว่าฤดูปราบเซียนครับ ผมเองมีประสบการณ์ปลูกดาวเรืองมาสิบห้าปีแล้วนะครับ ใช้สารพัด ทุกชนิดเลยในความรู้ที่ตัวเองสะสมมานะครับ ช่วงที่ปลูกยากที่สุดนี่ผมบอกกันเลยว่าเป็นช่วงกุมภามีนาเมษาเนี่ยครับ ปลูกแล้วมันจะไม่ค่อยได้โบ้มาก หนึ่งคืออากาศมันเปลี่ยนแปลงบ่อยครับ อากาศมันแปรปรวนครับ คือปัจจัยสำคัญเลยทำให้มันปลูกแล้วก็ไม่ค่อยได้โบ้ อากาศเขาแปรปรวนครับ ไม่รู้ว่าจะร้อนไม่รู้ว่าจะหนาว ไม่รู้ว่าจะฝนกันแน่ทำให้ ต้นไม้นี่เขาก็คงจะงงครับโอ้ยอันนี้ผมเนี่ยวัดดอกซ่อนมันเยอะมาก ขอ ขอพูดเรื่องอื่นสักนิดนึงครับผม คือบางคนปลูก เอ่อซื้อเมล็ดพันธุ์ไปเมื่อตอนกรกฎาสิงหากันยาแล้วก็ปลูกโอ้โหดอกใหญ่ดอกปิ้งมากอันนั้นคือฤดูฝน น้ำฝนนี่ก็ช่วยด้วยทำให้ดาวเรืองมันดอกใหญ่ดอกดกมาก ดอกสวยมาก แต่พอมาถึงฤดูนี้เขาก็ปลูกครั้งที่สองก็บอกว่าเฮียปลูกครั้งแรกนะโอ้โหดอกสวยมากเลย ดอกดีมากเลย ทำไมปลูกครั้งนี้ปลูกสูตรเดิมทุกอย่างเลยนะ ทำไมมันไม่ไม่ได้ดอกจัมโบ้เลย ผมบอกว่าเนี่ยครับ ที่ผมพูดไปต้นคลิปว่า บางทีคนเราเนี่ยมันต้องเรียนรู้หลายๆอย่างครับว่าผมต้องบอกว่า เรียนรู้ไม่มีวันสิ้นสุดครับว่าเอ๊ะทำไมมาถึงฤดูนี้มันต้องเพิ่มอะไรหรือเปล่ามันต้องเพิ่มสารอะไรหรือเปล่า มันต้องเพิ่มอะไรหรือเปล่าผมทำคลิปมาเป็นร้อยครับก็ลองไล่ไล่ไล่ดูจากข้างหลังครับบางทียาผมเนี่ยแต่ละฤดูกาลเนี่ยไม่มันจะเปลี่ยนมันจะเปลี่ยนไป มันจะเปลี่ยนไปนะครับเราต้องอัปเดตอยู่บ่อยๆเราต้องอัปเดตอยู่บ่อยๆเพราะว่า สถานการณ์มันเปลี่ยนไปตัวยาของแต่ละตัวนี่บริษัทขายยาบริษัทที่เขาทำฮอร์โมนเนี่ยเขาก็มีทีมวิจัยครับเขาไม่ได้หยุดนิ่งแน่นอน คือพอเขาวิจัยว่าช่วงนี้มันไม่ได้แล้วนะมันเป็นเพราะอะไรเขาก็จะเติมสารอะไรเข้าไป เหมือนกับเออพวก ตั้งแต่เราเกิดมาเนี่ยครับเรากินนมกินอะไรเนี่ยเห็นไหมครับ ผ่านไปผ่านไปมันมี ส่วนผสมของต่างๆเดี๋ยวก็มีโอเมก้าสมัยก่อนเราจะไปรู้จักอะไรครับโอเมก้าสาม วิตามิน บี สิบสองอะไรเงี้ยสมัยก่อนนมก็คือนมครับมันไม่ได้มาสนใจครับว่าจะมีไขมันต่ำคอเลสเตอรอลอะไรอย่างเงี้ยแต่ทุกวันนี้ไม่ได้ อ่ารายละเอียดต้องถี่ยิบเลยมันถึงจะเหมาะกับเราก็เหมือนยาดาวเรืองนี่แหละครับ <coughs> บริษัททีมวิจัยเขาก็จะพยายามวิจัยอยู่ตลอดเวลาเขามาสอบถามผมอยู่เรื่อยครับ สวนดาวเรืองนี่เขาก็มาขอดูเพื่อเพื่อจะไปวิจัยแล้วเขาก็ เออมีแบบสอบถามมีการกรอกใบสอบถามให้เราว่าพี่ใช้แล้วมันเป็นยังไงบ้าง ยี่สิบซีซีแล้วมันเป็นยังไงเดี๋ยวถ้าเราลดลงมาแล้วมันเป็นยังไงเนี่ยเขาก็มาสอบถามผมอยู่เรื่อยนะครับเพียงแต่ว่าเรา ไม่ได้ทำเป็นคลิปไปเพราะว่า <coughs> บางทีพวกบริษัทนี้เขาก็ไม่ได้อนุญาตให้เราถ่ายทำเขา เขามาขอ เขามาขอเราที่สวนเรานะแต่เขาไม่ได้อนุญาตให้เราถ่ายทำเพราะว่าเขาก็ถือว่าเป็นความลับ ในการที่จะไปศึกษาเรื่องยาอะไรของเขาประมาณนี้ครับ เมื่อประมาณ อาทิตย์ที่แล้วนะครับผมก็ได้รับความอนุเคราะห์ครับความจะเรียกว่าไงดีครับ บริบริษัทยาครับคือบริษัทเพียวการเกษตรนะครับเขามามอบรางวัลนะครับ เออเป็น ผู้แนะนำในการปลูกดาวเรืองดีเด่น แต่เขาไม่ได้พูดว่าเป็นการปลูกดาวเรืองดีเด่นหรอกเขาบอกว่าเป็นผู้แนะนำเกษตรกร ในภายในองค์กรของเขานะครับภายในองค์กรของบริษัทเพียวเท่านั้นนะครับอันนี้ไม่ใช่ว่าเป็น